สวัสดีนะครับ วันนี้นะผมจะมาเสนอนะครับเป็นไอเดียนะครับการใช้ประโยชน์จากถุงมือยางที่ขาดขาดแบบนี้นะครับ ที่เราจะทิ้งแล้วนะครับ ซึ่งอันเนี้ยแฟนผมเขาใช้แล้วเขาไปทิ้งไปแล้วนะ ผมก็เห็นว่ามันน่าจะเอามาทำประโยชน์ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มี สิบ ไอเดียที่ผมคิดแล้วก็อยากจะมานำเสนอนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยให้เราเอาถุงมือยางเก่าๆเนี่ยนะครับ ที่เราจะทิ้งนะครับ มาตัดนะครับเป็นชิ้นๆนะครับ คล้ายๆเป็น ยางวงนะครับ เป็นหนังยางนะแบบนี้นะครับ ตัดให้ได้ออกมาแบบนี้เลย ทุกส่วนเนี่ยสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ลองมาดูไอเดียแรกนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมทำเนี่ยก็คือนะครับ ในการเก็บพวกดอกสว่านผมเนี่ยจะเก็บรวมๆกันเลยนะครับ ผมก็เลยเอามาใช้เป็นตัวกั้นครับ กั้นเก็บดอกสว่านของผมได้นะครับ สามารถเก็บดอกที่มีลักษณะเหมือนกันไว้ในโซนเดียวกันได้แบบนี้เลยนะครับ สามารถที่จะหยิบจับใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ มาดูไอเดียที่สองนะครับ กระป๋องสีนะครับ เราสามารถที่จะเอาตัว ถุงหรือว่ายางของเราเนี่ยนะครับ มารัดแล้วก็เวลาเราจะทาสีเนี่ย ปกติเราก็จะป้ายขอบใช่ไหมครับ อันนี้เราไม่ต้องป้ายขอบแล้วเรามาป้ายตรงหนังยางของเราได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถเป็นที่วางแปรงทาสีของเราด้วยนะครับ ไม่ต้องเอาไปวางในกระป๋องสีเลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็สีก็จะตกเข้าไปด้านในนะครับ ถัดมาในเรื่องที่สามนะครับ สามารถเอามาเป็นตัวทาบคอร์ดกีตาร์ได้ครับ ปกติเนี่ยเวลาเราเล่นกีตาร์บางครั้งนะครับ เราก็ต้องมีการทาบคอร์ดนะ ไอ้ตัวนี้นะครับ เราสามารถใช้ยางกับตัว ไขควงนะครับ มาใช้ร่วมกันแล้วก็ ทาบคอร์ดกีตาร์ได้ครับ สี่ครับ เวลาเราใช้อุปกรณ์พวกค้อนหรืออะไรเงี้ยนะครับ ที่มันเป็นด้ามไม้หรือด้ามเหล็กเนี่ยนะครับ เวลามันโดนน้ำหรืออะไรเงี้ยนะครับ มันจะลื่นเนาะ เราก็สามารถที่จะเอาตัวยางทั้งหมดเลยที่เราตัดนะครับ มาใส่บริเวณด้ามได้นะครับ ต่อให้โดนน้ำหรืออะไรเนี่ย มันก็จะไม่ลื่นแล้วนะครับ ไอเดียที่ห้าครับ เวลาเราตอกตะปูตัวเล็กๆนะครับ ถ้าเราเอามือจับเนี่ยบางทีเราอาจพลาดนะไปโดนมือเราได้นะครับ เราสามารถนะครับเอาหนังยางนะครับ มามัดกับตัว คีมนะครับ ปากปากแหลมแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวคีมนี่แหละครับ ในการ จับตัวตะปูตัวเล็กๆของเรานะครับ แล้วก็ใช้ค้อนตีลงไปเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ มือเราไม่โดนค้อนตีมือแน่นอนนะครับ ถ้าใช้วิธีนี้นะครับ หกครับ สามารถเก็บพวกสายไฟอะไรเงี้ยได้ดีมากๆเลยนะครับ ใช้เป็นหนังยางสำหรับเก็บสายไฟนะครับ แบบนี้ได้เลยนะ อันนี้ก็เป็น ทั่วๆไปเลยนะครับ สามารถเก็บได้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นเครื่องมือต่างๆนะครับ สายไฟของเครื่องมือ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เราก็สามารถเก็บได้นะ วิธีการนะครับ ให้เรามัดแบบนี้นะครับ แล้วก็สอดตัว ยางของเราเนี่ยนะครับ ถุงมือยางของเราเนี่ยเข้าไปแบบนี้นะ เวลาเราจะเอามาใช้อีกทีนะครับ เราก็แค่ ทำการดึงตัวนี้นะครับออกมาแล้วก็ดึงออกก็สามารถใช้งานได้เลย เจ็ดนะครับ ไอ้พวกอุปกรณ์ที่มันเป็นเส้นหรือเป็นสายแบบนี้นะครับ เวลาเราพันนะปลายมันจะไม่มีที่จับใช่ไหม เราก็เอาตัวหนังยางนี่แหละครับไปรัดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่มันเป็น เส้นๆแบบนี้อย่างผมเป็น เอ็น ใช่ไหมครับ อย่างของใครเป็นพวกริบบิ้นหรืออะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาตัวหนังยางนะครับไปรัดแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะทำให้เราจัดเก็บได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แปดนะครับ เราสามารถใช้เป็นตัวที่เอาไว้รัดนะครับ พวกอุปกรณ์ที่เราใช้งานบ่อยๆเกี่ยวกับสว่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไขควงหรือว่าดอกสว่านอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถเอามารัดตรงนี้เพิ่มได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะดึงมาใช้งานนะครับ สลับสับเปลี่ยนไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับ เก้า นะครับ ใครก็มีปัญหาเรื่องนะครับ ใส่ตัวกระดุมนะครับ ที่กางเกงเนี่ยไม่ได้แบบนี้นะครับ ตัวหนังยางนี้ก็ช่วยได้นะครับ เพราะว่ามันมีความเหนียวที่เพียงพอนะครับ เราสามารถที่จะคล้องกับตัวกระดุม แล้วก็ร้อยเข้าไปในรูนะครับ แล้วก็แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ หน้าที่ของเราก็คือต้องไปลดความอ้วนนะครับ เพื่อที่จะให้มันใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ จะได้ไม่ต้องใช้หนังยางแบบนี้นะครับ ผมก็ต้องไปลดความอ้วนเหมือนกันนะครับ สุดท้ายเลยนะครับ ข้อสุดท้ายเนี่ยคือผมเอามาใช้กับตัวแว่นนะ บางทีอ่ะผมรู้สึกว่าแว่นมันใส่แล้วมันไม่ไม่แน่น บางทีก้มไปก้มมามันก็หลุดได้นะ ผมจะเอามามัดตรงบริเวณที่มันโดนกับตัว ขอบของตัวหัวเรานะครับ มันก็จะช่วยได้ทำให้หลุดยากขึ้นนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นไอเดียที่ผมเอามานำเสนอนะครับ ก็อยากให้ดูเป็นแนวทางนะครับ สามารถที่จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ